นี่เนี่ยก็ไปนะฮะรงเทเต็กคนโอ้รองเท้าพับบางนี่รอท้าแคบนี่สบายมาก <laughs> แต่ไม่มีแรงเตะนะหนูจ่าหนูจ่า คนังไรก็เปนอ่ี้แหละคือมีการซื้อเยอะขไ่าดัไม่องวันนี้ไม่มีหมูฝข่ทอง

Tolok, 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 nakit tolok mula, hak kuning, hak kuning, hak hak, kong damai tong, hak loyang tolok atok. Yoko ju. Peek? Hmm, plong, peek lah. Mokit hentak meh di beram se. Keh?

三咯，四咯，对吧？<laughs> 要那不做了，我再让看

Jangan duduk di Tak usah masuk Lagi tak kira dekat kering berhenti Ada tu akit-akit kerang tu Punah kerang Kalau duduk betul tu Dia kau jatuh ni

ไหนนนอยู่ไหนนี่มันอยู่นี่ก็ได้นี่นี่นี่บ่ายนกาได้ถ่ายทั้งสองไงนี่อยู่นี่ถาอยู่บ้านนี่เลยครับ เฮ้ยนอนเออไม่มีแล้วข่าตั้งแม่มาขาตังมาไหมเออต่างนี้กันเลย

对，对、啊。

อ้ยอยากอยเล่นเขาอีกมาบลูดนไม่มีตัวดูมีหลายตัวว้าว้งอีกิ้อีอีก้งอีก้งอีก แปลงมันออกรถเรารถเราเสียบไม่ไม่ออก yeah <sighs> trong nó luôn, alo trong này cả gạo các bạn nó mất phải cái tai à nó không biết mà cái của nó bao nhiêu bao nhiêu ลองอว่าค่ามาเท่าไหร่จะจหาต่วเร็วเร็วมาไหมมาลองว่าค่า,าเร็จบล้ยครับ